สบายดีสบายดีเนาะพอแม่พี่น้องมดสู่สุขคนกาเงินดีตอนหับเขาซูซองบาวลีอีกเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะก็ตอนนี้สองคนเขากำลังเจ้าออเดินทางไป,ไปหานนองพารนะ์ทเนาะไปหานนองพาร์ทเพื่อว่าเขาจะไปซื้อที่ดินให้ครับน้องเนาะพี่นอนะ้องก็เมื่อวานนี้ันเขาก็ได้นัดทางเจ้าของดินอ่าครับนนองพาร์ทให้เพิ่นอ่าไปแปลงใบซื้อขายกับผู้ใหญ่บานะ้านเนาะเช่นเป็นเทียมห้อยเนาะ แล้วเขาทิ้งจะเข้าไปจ่ายเงินอ่าแล้วก็น้ำเอาไปซื้อขายไปมอไปกับน้องพาร์เนาะพอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพลินอ่โสงเงินมาเป็นเทียมห้อยแล้วเนาะจะ่ายเขาไปซื้อเนาะเขาก็จะได้ออกเดินทางไปอ่าบูว่าเพลินจะเฮ็ดแล้วหรือบอ่เพราะเมื่อวานนี้เขาก็ได้อ่าแนะนำให้เพลินยั้งละเอียดเนาะแล้ววันนี้เขาจะเข้าไปจ่ายเงินเนาะเกาอเคพี่นอ้องเป็นอะไรผู้ใหญ่ใจบุญทานคือทานใดเนาะที่ ซื้อดินให้น้องก็เกี่ยมไปไปรับไปซมพร้อมๆกันเนาะพี่อนเนาะโอเคเขาเอกเดินทางแล้วเน,นาะได้ก <c oughs> ็โอเคเนาะตอนนี้เขาก็าได้เดินทางมาหดอดที่ดินเที่ยวจะซื้อไปเตรียมหนะ้อยวเนาะก็คือเนาะทางน้องพาทงางเจ้าของที่เป็นก่นหังตะกี้เขาก็าได้มาเบิ้งละอ่าสำหรับที่แท้ต่างบอลักหัวนี้เนาะลงนี่นะต่างบอลรักหัวตัวนี้ลงไปซื้อ,อ,อไปซื้อไปหอดก๊กกเยาวะเนาะ อ่าไปกุญยาวเราก็สำหรับทางในก็คือตามหัวนั่นเลยมันจะมีหัวเนะเรียบไปนี่มีหัวไปนะแล้วก็ไปเนี่ยหัวทางนั้นก็มีนะเพิ่นรอมนี้เนี่ยและทั้งนี้ก็เพิ่นกาได้รอมหัวอย่างนี่แต่ว่ามันร่มนะเนี่ยนะมันจะมีทรายแดงมันก็คือออกนอกหัวออกมานี่ประมาณสองเมตรตั้งรักตรงนั้นแล้วมาชวนทางนั้นก็คือไปตามหัวเลยอันนี้นี่เป็นเล่าเข่าของ เจ้าของเฮือนที่ว่าเพิ่นขายดินนี่เน,ะนะาะทั้งนี้ก็ต่างโก,กยานี่เนาะก็โอเคสำหรับใบยังกะเฮ้กับไ้เห็ดเป็นที่เห้อ,หอยแล้วเนาะโอเคเฮาขอนอาใส่ใหม่เ้ยงานเข็ดงินเข็ดจับกว่วนคือใส้ดีดีโอเคสบายดีพัดสบายดีสบายดียดยดแม่ อ่าสบายดีพ่อเท่าสบายดีไอ้ก่าคือเจ้าของดินมันพู่งน่ะเนาะพัดเนาะเจ้าอ๋อจ้าจ้ากัสายแดงยังนีน้องก็งหูหมนแล้วที่หู้เนาะอ่าบอลเขตแดนเนี่ยตามที่ไอซีตะกี้นั่นเนาะจ้าพอเด้พอยเงินเงินพ่อมาบอกบอกให้มาบอกมาบอกให้มาดิอ่าแล้วจับใจ้าจ้ากับว่าเป็นยังไงซะหน่ะเนี่ย มอนี้เข้าถือคองขนมมาฝักพอกับเม่นะเป็นโดนัทเป็นขนมอย่างจีนี้เอาไหมเอาวบอันนไบแต่พอกินนะนะกาแล้วก็อันที่สองก็คืออ่าเบิร์โทรศัพท์เนาะให้น้องเนาะเอาซื้โทรศัพท์มาให้น้องเครื่องหนึ่งอ่ะอืมนี่อันนี้เป็น vivo y 1 5 s เนาะมาซื้อมา อันนี้เป็น power bank เนอะซื้อมาเอาไว้ให้น้องไปซับโทรศัพท์มัในใช้พูดด้ายบ่มีอยู่อยู่ในกราฟนี่อ๋อบ่มีบ่มีอะอ๋อบ่มีเนาะเดี๋ยวเขาไปถามทางห้านให้ก็ได้ในตัวนี้เฮาก็าคือได้ใส่ใส่สโกบแล้วก็ใช้อันกันแตกเรียบร้อยละ,ะโอเคเนาะได้โทรศัพท์อ่าอยู่ในนี่จะมีบินการซื้อแล้วก็จะใช้เป็นซื้อน้องได้ ู่นี่อยู่ในเนี่ยเนาะดีใจพัดดีใจครับดีใจเนาะขอบใจนะผู้ใดเสืยอะูรมตีครับอู้ครับอ่าผู้ใดเป็นลุงครับลุงเนาะดีใจเนาะเพื่อนยูประเทศไหนงหับ่ะประเทศเกาหลีอ่ากับเพื่อนมกโทรมาเลีนน้ำนองกัลอดเนาะครับอ่ากับนั่นนี่มือนีอันเขาได้ชื่อดินไห่นอกเนาะราว่าดินตอนเที่ยวยูปัจจุบันนั้นบ่แมนดินนอกเนาะอ่าเพื่อนยักได้ขึ้นแล้วเนาะ เ้ากันเลยป่ะอ่าจะซื่อดินให,ห้นะกะนี่เป็นใบซื่อขายเนาะประทับตาในบาทเป็นเทียมห้อยนะพี่นอะจะมีอยู่สองใบอันนี้เป็นใบซื่อขายและใบต่อไปกะอ่าเป็นใบมอบชิดนะนเน,ะนาะโอเคกะับหนึ่งละกันหน้ากะคืออันนี้เป็นใบซื่อขายเนาะอ่าก็คือจำนวนเท่าไหร่จากล้านก็ครับ สีสีลานสีลานเท่าไรสีลานเต็มสีลานเต็มนหนวะท่าวก็คือก็คือทางอะเจ้าของเพื่อนคออ่าสีลานตายสีลานเท่าไรสีลานสามสีลานสามเนาะอ่าโอเคนี uh ่ก็เป็นเป็นอันน่ะลุงเนาะเป็นลุงขอนอนเนาะโอเคเขาจะได้จ่ายเงินให้อันมาพี่แม้วท้าวจะจ่ายเงินให้บ่พอแต่อันหนึ่งนะ ลุงอ่ะจ่ายมาครับโอเคเอาก็ได้คือเงินมาจ่ายค่าดินเนาะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามโอเคอ่ะอ่ะเนี่ยอันนี้เป็นเงินสิรัตน์อ่ะนับเบิงนับเบิงก่อนนับเบิงแม่นาเบงแม่

ครบอ่ะทีลานเนาะหนึ่อองสามแสนเนาะโอเคเอาอ่าตีว่าครบเป็นทีเรียบร้อยเย <c oughs> ี่ววยมยอดลยเยเยี่มเลยมันย่อยจับมา <c oughs> เป็นยังเอาไว้ได้เป็นยังเอาซื้อ,อดินเอาไว้เลยนี่แล้วก็เอาก็ได้ใบซื้อขาย <c oughs> มาเนาะโอเคเอาพัดหักษาไว้เนาะเป็นดินของน้องแล้วบ้านนี้บ้านนี้นะนี่ล้ลอมหัวเอา <c oughs> แล้วก็อาณาไม้ด้วยอนามัยเอาผ้าเอายางไปทางอนามัยดีๆเนาะ เพิ่นมีแผนจะสร้างบาทให้เฮาอยู่ให้เฮาอนามัยถาดได้ใช่อ่ามื้อนี้น้องบ่ไปโรงเรียนบ่บ่ได้ไปเป็นหยังได้ขาดขาดเอาคือขาดโนร่าอยากขาดจะทำไรบกวนไปกรุงรันแล้วเฮ่ยเล่าทั้งในก้อนแนื้อเลยทอดเลยดิอ๋อขอบคุณพะว่ามีเบียร์น้ำข้าวอีกดิการนู้นนี่พัดคือผู้ใหญ่ยเจ็บบุญกัอยู่ทางต่างประเทศเนาะกับซื้อลุงของน้องน่ะเพิ่นได้โอนเงินมาให้เฮาอั่น ขั้งที่หนึ่งอหนึ่งมื่นหนึ่งมื่นแปดพันบาทเนาะอ่าเขาไปแลกเด็เงินกีบันแปดล้านกับหนึ่งแสนกีบแล้วเขาก็ไปซื้อโทรศัพท์ไายนอกแนงึงเครื่องนี่สองล้านห้าแสนห้าสิบเปนกีบแล้วก็ซื้อ power bank นี่สองแสนกีบแล้วก็สมัครอินเทอร์เน็ตไทยนอฟร้อมก็เบอร์พร้อมสมัครเป็นรายเดือนนั่เดือนหนึ่งหกสิบสามพันเนาะบวกกับเบอร์แสนกีบเนาะแล้วก็เขามาซื้อดิน สี่ล่า 3, คนครับสามแสนกรีบเนาะจากรวมทั้งหมดก็เป็นเจ็ดล้านหนึ่งแสนห้าสิบพันกรีบจากสิ่งที่าใจไปแล้วก็เงินยังเหลืออยูเย่เก่าแสนห้าสิบพันกรีบเนาะเราเข้าไหหน่องซี้แสนมาบ้านนี่เนาะ,ะไปเห็ดใบสี่อขายเนาะ,ะอ่าซื้แสนกัเข้ากับอะไรซื้อขนมไม้แม่นองกันแสนกีบเนาะเชาไปกินเน, <c oughs> นาะขนมโดนนัดเหนียวว่าแท้ว่าเราไม่ได้กิน <c oughs> แล้วก็ยังเหลืออยู่สามแสนห้าสิบพันกีนบนะเราวานนี้เพิ่นฝากมาติ้มืันนี่นี่แหละเพิ่นฝากมาอีกสามพันห้าร้อยบาทนะ,ะก็ได้เป็นเงินกีบหนึ่งล้านหกแสนสิบพันกีบนะเราก็มาบวกกับเงินเก่าที่เหลือมาสามแสนห้าสิบพันกีบก็ยังก็ได้เงินมาเป็นหนึ่งล้านเก้าแสนหกสิบพัน เขาเจะเงินไปให้นองเลยให้นองกันบบมีเข่าก็ไปซื้อเข่าโบมียางก็ไปซื้อนะ,ะแล้วก็ไปซื้ออันเป็นผ้าเป็นมีด<ะ>เอาไ้มาหนะ้ไนาไมสวนเขาเลยเนี<ะ>่ยเป็นเขาบกจกสวนเนาะซื้อมาเนาะบริหารนนะมันช<ะ>ื้นเนาะเพราะว่าเพื่อนก็ถาเบิ้งอยู่เลยเพื่อนมาจะลองให้นองบริหารเงินเองเบิง้งห <c oughs> นึ <c oughs> น่งล้านเก่าแสนหกสิบพ <c oughs> ันเก็บเนาะอ่า มันโพี่นล้านกขาแสนหกสิบพันนะเด็กระไัมเท่าพบุคคเท่าสริบ่มีใบห้าสิบอะที่กินเออมีเขามีเเป็นหนึงล้านเ6าแสนหกสิบพันคือแม่ละจะมีหนึ่งล้านคิ จะมีเก้าแสนหกิบนี่แหละเปิ่าเด้อมีสองสามเแปดเก้าเสนหกสิบเคหนึ่งล้านอ้ะนับเบิ่ดูเป็นบ่ปหนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าสิบเปนล้านาน,นึงเนาะอันนี้เอานับเบ,เบ,เบิ้งอะไร ป้ากันนะตรงนี้ออะไรหนึ่งพานเก้าแสนหกสิบพันเนาะโอเคก็าตามนั้นเลยเขาได้ซื้อมาแล้วก็เบิ้งน้องมาถา่าบุมีเข่าไปซื้อเขาหนจ้ะแล้วก็ซื้อเขาบุกจุกส่วนซื้อเป็นผ้าเกี้ยวมัน้นไม้ส่วนส่วนพอมะน้ไม้เป็นมันไม้เพิ่นมีแผ่นเจดีก่ไหนาอยู่ก็ มือได้มือวันเสาร์วันอาทิตย์ก่น้องก็มาเฮ็ดมือเข้าเงียนก็ไปองเงียนก่อนนะจะตั้งใจเรียนะจ้อ้ะเพิ่นกากให้เขาเงียนสอพ่ออ่านออกเขนเปนั่นแะละเราจึงค่อยออกรงเงียนอ่ะบ่เป็นยังแต่ว่าต้องเรียนบันไดก่อนจะการเท่านี้เฮาก็ได้มอบเนาะที่ดินเป็นยังหายนองเป็นเทียพอเนา่ะดีใจเนาะดีใจดีใจเนาะอ่ามีที่ดินเขาตัวเองเนาะจะ แม่ดีใจแม่ดีใจเนาะขอบใจเพื่อนได้ใจเลยนะเนาะเะกาบสั้นกาหักสามันดีนะพัดเนี่ยนี่นะใช่ใส่ซองจันหยังใส่ถุงยางใบใหญ่มันเปียกเนาะใช่โอเคบระั้นกาเอาจะได้กลับกันเนาะคอยเอาอนามัยดินของเราเนาะให้มันละเอียดเนาะแม่กลับกันด้ะแม่เนาะอยู่ดีนี่เองเนาะตั้งใจเฮ็ดนะพัดเนาะโอเค ก็โอเคเนาะตอนนี้เฮาก็ได้ซื้อที่ดินแล้วก็ซื้อโทรศัพท์เนาะมามอบให้น้องเป็นเทียมห้อยล้วก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอยู่ทางอ่าเกาหลีเนาะพี่น,น้องเนาะเพิ่นรับอุปการะอ่าน้องเนาะเพิ่นได้โโซเงินมาให้เฮาซื้อที่ให้กับน้องพารเพราะว่าน้องพารกับแม,ม,ม่กับพ่รบ่มีที่เนาะพ่อเพิ่นนั่นหาก็มาเนาะพี่น้องเนาะอ่าสติบ่ค่อยปานใดเนาะเป็นคนบ่าปานใดเนาะเพิ่นก็นเลยว่าอ่าน้องพารเพิ่นบ่อยากให้ออกกล่องน้ำเนาะเพราาะว่่พอเพิ่นนั่น เป็นแบบนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้บาลีก็ต้องขอขอบอกขอบใจเนาะขอขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาเนาะคอยเป็นอยู่ดีมีแห้งป่าสะจักโรคแพะกระเจ็บนอนรับกับคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นคอยได้เงินแสนแบนมือก็บคอยได้เงินล้านเนาะสาธุโอเคพี่น้องอ่าตอนนี้การน้องพาร์ตเป็นก็ได้มีที่ดินเป็นของเจ้าของเป็นเทียมห้อยเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นนั้นยังบ่มีทุนจะสร้างบ้านแท้เนาะบาลีได้ทุนมาแต่อ่าซื้อที่ดินเท่านั้นเนาะถ้าหากว่า ทานใดยอยากประกอบส่วนชวยเรือสําสหรับน้องพาร์ทนี่น้ะก็สามารถติดต่อมาเฮาได้ทางเฟซทางไลน์ที่เฮาขึ้นไปยูน้าจอเนอะอาะเฮาก็จะรวบรวมไปเบื้องว่ามีผู้ใ่ใจบุญาทานใดที่ส่งมาเฮาก็จะโฮมเขากันถ้าว่นใดเขาก็จะสัางให้เนาะสําหรับคลิปนี้เาวลี่ก็ต้องขอ,ขอบคุณขอบใจทุกทานที่เข้ามาให้กําลังใจทั้งสองคนเฮาเนาะขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแห้งเนาะสาธชาชาุแล้วพบกันไว้ในคลิปต่อไปเนะาะพบกันไว้ในคลิปต่อไปพี่นนอะ สบายดี